เอาล่ะครับ มาเจอกันอีกแล้ว ผมเกตจากช่อง Getgt Roblox Thai วันนี้มาเจอกับ Guest 66 Milestone 3เตรียมตัวรอคลิปต่อไปได้เลย Milestone 4กำลังมา ซึ่งกำลังทำอยู่ ได้แล้วนะ เอาล่ะมา อึ๊บ อึ๊บ จากที่ได้เห็นกันไปในคลิปที่แล้วเล่น Milestone 2จะเห็นว่าผมได้ Milestone 4แล้ว แต่คลิปเนี้ยนะครับ เล่นมาก่อนหน้านั้นอีก ก็เลยเวลยังไม่ถึงที เอาละมา ไหนไหนเวลเนก้าหูแมวเหรอ เพิ่งอัพมาพร้อมกับฉันนี่ ไปไหน อึ๊บ เอ้ยอ้าวฮะฮะเขาลอยบั๊กก็เยอะเกิน เนี่ยก็ดีกว่าบั๊กอะไรนั่นน่ะ ไอคนตรงนู้น ไปลากคนตรงนั้นดีไหม ไม่ดีกว่าเขาไม่มา ปล่อยไว้ เอามาเล็งไอ้คนนี้ดีกว่า เรียบร้อยวิ่งติดต้นไม้ไปไหนไม่ได้หรอกติดมุม เอาล่ะ จะวิ่งไปไหน แต่ ปีจิ้งเหลนแดงกำลังไล่ ตอนนี้กลายเป็นจิ้งเหลนเกือบเต็มตัวแล้ว จิ้งเหลนแห่ง Roblox หายนะของ Roblox ที่แท้จริง เท่อยู่นะครับ ขอบอกเลยแต่ฟาร์มนานนิดนึง เจอแต่ความลำบาก จากทุกคลิปที่คุณได้เห็นผมเล่นG66มา แพ้ยับยับเลย ซึ่งมันตอนนี้ การแพ้ของผมของ killer เนี่ย มันนำไปนี่หมดแล้ว นี่โดนเลย อ๋อ จะมาใช้นี่เอง ไม่ให้ใช้ เอาไม่ทันแล้ว เอาล่ะ จะไปไหน ทางนู้นเหรอ อำลามไปก่อน ไม่โดน ปุ๊บ ตะคุ่ม ไปไหน เวโรนิก้า โอ้ stamina หมด คลิปนี้อาจจะสั้น แต่ก็ช่างเหอะ เอาติดเหรอ ลองซูมเล่นหน่อยละ อึ๊บ อ้าว เวโรนิก้าคิดว่าเราตามไปไม่ได้เหรอ ทำมาเป็นมอง เรากระโดดตามได้นะเพื่อน จะไปไหน เตรียมตัวตายซะเหอะเวโรนิก้า ทีเดียว อึ๊บ เริ่มตาถัดไปเลย มาใช่ใช่ใช่ ข้าคือ จิ้งเหลนแดงแห่ง Roblox คนนั้นปล่อยไว้ กี้คนนี้ทำอะไร มองหาหน้าหาเรื่อง โอ้ย ฮะ โดนทูไทม์จิ้มเนี่ยนะหน่อย อะไรทูไทม์คนนี้ มีอะไร อะไรจะจิ้มหมอ ดูแปลกๆให้คนนี้ เอาล่ะ จะไปไหน นี่ เมื่อกี้ทูไทม์ทำไว้แสบมาก อึ๊บ ไปหาแก๊สชาพูนไป นั่นน่ะมาอีกแล้วเนี่ย อะไร อะไรคนนี้กลัวเนาะ มาขวางนี้นักพุ่งเลย แล้วทำไมคนนี้มันไม่ขยับแล้ว ตายซะไป โอ้จิ้มก็จิ้มไม่โดนเลย ตายเป็นคนถัดไปเลย อึ๊บ อะไรไม่ให้จิ้มหลังหรอกนะ เอาละเปิดก่อน โอเค ตรงนู้น แล้วทำไมด้านหลังนี้มันชอบตามจังเลย เพลงมันมากเลย เด่นแบบได้ยินชัดเลย เพลงเปลี่ยนก็ดีเหมือนกัน อึ๊บ โอ้ hitbox หาย ตาย บัตรฮานมา วู้ตรงนั้นไหม ตรงไหน ต้องล่า007 N7 ก่อน อยู่ตรงนั้นไง โอ้ น่าเสียดายไม่โดน ลงไปแล้ว ปึ๊บ พุ่งว่าว เอาละไปไหน ตัวปลอม โอ้ ไม่โดน เอาแล้วนี่อะไร เอามามอบเฉย หน่อยภาระทีมนะรู้ไหม โอ้ ไม่โดน อึ๊บ โอเค โดนพอดี เรียบร้อยกระเด็นตกไปแล้ว จะหนีไปไหน ชวึบ โดนตัวปลอมไหม จะหนีไปไหน เตรียมตัวตายได้ คำรามอัดไปก่อนทีนึงแบบเสียงดัง อึ๊บพุ่ง เอาไม่โดนอีกแล้วเนี่ยบั๊กที่งง เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดนะปกติ อึ๊บ จะไปไหน จะไปไหน อะไร ตัวจริงเห็นนะ ชึบ โอเค ลาก่อน เอาปิงอีกแล้ว มันได้อัปเดตเลย ตีข้างแล้วออกไกลกว่า ตีหน้าไม่ค่อยไปอยู่ด้านหลัง มาเจอกันตาถัดไป ตาที่3หรือที่2นะ 3-2 หรือเปล่า รู้สึกว่าจะ3นะ อะไรคนนี้ยังโหลด background ไม่เสร็จหรอ เมื่อกี้เห็นวิ่งหนีแล้วแต่โดนจับไปก่อนนะ โอเค ขอโทษทีรีบมาไกลเกิน อ๋อ เน็ตกาก ping ซะขนาดนี้ หลบทูไทม์ ไว้ไม่โดนหลังได้ไง ชุบ คำรามก่อน เอาโดนคนนู้นเฉย ตายไป คนนั้นมันอะไรอ่ะ มันอะไรอ่ะ จะหนีไปไหน อึ๊บ ฟึบ โดนแล้ว อย่างรวดเร็ว ตัวใหญ่แต่ต้องเร็วไว้ก่อนนะครับ บล็อกไหมบล็อกไหม อะไรเนี่ยจะลูบเหรอ มาเหมือนจะลูบอยู่ฮะ เอาไม่โดนเฉยเลยท่าตะคุ่ม ไอ้เกสนี่ก็ลูบไม่หยุด โดนก่อนบล็อกช้า ต้องโดนสั่งสอน ใครใช้ให้ลูบ ปึ๊บ โอ้เดาทางผิด อึ๊บโอ้หันหน้าไม่ทันชะเริ่มจะเกลียดทูไทม์คนนี้แล้ว เอาล่ะหลบอยู่ตรงนู้นแกก็หลบไม่พ้นหรอก วนวน วนวนวน หนีไปไหนไม่รอดหรอกได้บัตรฮันแล้วหาเรื่องก่อนเองนะ แต่แกไม่รอดแล้วแหละ เสร็จ ปึ๊บเอา เสร็จจริงๆแหละเรานี่เสร็จโดนว่าวเลย ไปไหน อ้าวชนว่าวเองนะ ตาย ต่อไปทูไทม์คนนั้นอะ คิดว่าไอ้นี่เหรอโอ้ไม่ถึง ช่างมาแล้วกัน โดน เอาล่ะไอ้ทูไทม์ตัวนี้ ใช่ไหมทูไทม์ไหมอ๋อเกต ไสยเวทด้วย ปึ๊บโอ้คำรามไม่โดน โอเคเขาโดน damage เราแล้ว แต่บัตรฮันใกล้หมดแล้ว ล่าทูไทม์คนนี้ดีกว่า เกตคนนั้นเกตดีกว่า โอ้ติดหิน ถ้าไม่มีหิน หินโดยเฉพาะ map รอบตาที่สองที่พวกคุณได้เห็นไปนั่นแหละหินหนักเลย ลูปวันยาวๆเมื่อไหร่จะเสร็จโต๊ะก็ติด ไปติดได้ทุกอย่างอะ ปึ๊บเรียบร้อยเสร็จ ชวึบหลบหลายรอบแล้วทูไทม์ไปไกลๆไป วนไม่หยุด กวนอย่างกับยุงเลยมิน่าเขาให้ฉายายุงกัน บางคนนี่ก็เล่นโคตรน่ารำคาญ โอ้ hitbox สไลด์เป็นกาโร่สไลย่าเลย วิ่งหนีไปไหนฉันตามแกอยู่ พลังของจิ้งเหลนตนนี้ได้กลิ่นของแกจากคลื่นความร้อน บล็อกสี่บล็อกไหม จะบล็อกหรือเปล่า อะไรจะลูบ จะบล็อกไหมปึ๊บโอเคเสร็จ ลาก่อนตายซะ ต่อไปอีกคนนึง เอาเป็นคนไหนดีนะ เอาเป็น ไอ้เจ้าคนนั้นมันเต้นอะไรกันอยู่ เต้นอะไรกัน เอาละ โอ้เอาอ๋อ ตรงนี้มันในนี้มองไม่เห็น จะไปไหนทูไทม์ แกหนีไม่พ้นหรอกนะ ไปไหนแล้วอะ ตรงนั้นปะ ตายก่อนแล้วกัน เสียช่วยไม่ได้เห็นไหมครับเสีย89อยู่เลย เอาละไหนดูซิ ทูไทม์ตรงนั้น เนี่ยผมเกลียดทูไทม์คนนี้มากเลยมันลูปเนี่ย ดูดิท่านผู้ชม ผมละเกียดสุดๆเลยพวกลูปเนี่ย ดูดิ เจอกี่คนแล้วเนี่ย 3 คนได้แล้วมั้ง เนี่ยวิ่งกี่ชาติกว่าจะเสร็จ ผมละเกียดละเกียด ด้วยด่านนี้มาในนั้นไม่ได้ด้วยไง เก็บไว้ก่อนแล้วกัน คำรามก่อน ปึ๊บ โอ้ ว้าว ปึ๊บ โอ้ย โดนพอดี หน่อยแน่ จะหนีไปไหน ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกรอดไปหรอกนะ พวกลูปมันต้องตายสถานเดียว กล้ามาหาเรื่องพวกลูป แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะทันนะเนี่ย เวลาเหลือน้อยสักขนาดเนี้ย เอ้ย อาจจะไหม ไม่ทัน ไม่ตาที่แล้วเจ็บใจมาก ตานี้ต้องแก้แค้นให้ได้ น้อยน่าเสียดาย แต่ไอ้ทูไทม์คนนั้นมันอยู่ ไอ้ทูไทม์คนนั้นมันยัง ถึงจะคนละคนกันก็เถอะ แต่ใส่ skin เดียวกัน ผมนับว่าเป็นพวกเดียวกัน เนี่ยชัดเลยเนี่ย ชอบมาเข้าหลังเนี่ย โอ้ ทำให้บล็อกเพื่อนว่าว แย่จังเลยนะ ยากุซ่าเกฟ ดูมามีมองหน้าด้วย เพื่อนแกติดบัตรแล้ว ทีนี้แหละเก็บเกี่ยวทรัพยากร ไม่ค่อยชอบเลยต้องเที่ยวเก็บเกี่ยวเนี่ย ที่จริงหยุดเวลาต้องให้มาก็ได้นะ แค่ไอ้นี้มาให้ก็ได้ อาจทำให้เนี่ย อะไรดี ชนะลูปอะ เอาง่ายๆ บางคนก็บอกว่ามันชนะลูป แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ แพ้ต่างหาก โอ้ย ทูไทม์คนนี้น่ารำคาญจริงๆเลย แกจะหนีไปไหน เอ้า 82เป็น89 <laughs> สลับคลิปแล้ว เอาล่ะ ไอ้เกตบล็อกอยู่ตรงนู้น ผมเข้าไอ้มุดนี้ได้ ถึงไม่ค่อยเคยใช้ก็เหอะ ปึ๊บบล็อกไหม บล็อกไหม ปึ๊บบล็อก ต่อยไม่โดน อ๋อ หรือโดน อ๋อ โดน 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 โอเค โดน นี่ขนาดผมปรับเสียงให้ระดับ5แล้วนะ ยังดังเลย คิดดูดิ ท่านผู้ชม เอาล่ะ จะไปไหน โอ้ พุ่งตกลงมาอีก เจ้าเกย์คนนี้กินยากจริงๆเลย โอ้ย ความแค้นมันต้องสะสางเก็บกดมานานกับทูไทม์ อู้ที่จริงน่าวิ่งเข้าตรงนี้นะเนี่ย โอเคคำราม ได้เวลาเก็บไอ้เจ้าเกตนี้แหละโดนทีสองคนตาย ต่อไปนี่ใคร ใครทูไทม์ตายถัดไปเลยโอเคตายและ54แล้วได้ไงก่อน ปกติมันชาร์จไม่ได้นะ damage ก็ไม่น่าเพิ่มขนาดนี้ตอนผมลองใช้ เอาละไอคนมันอยู่ตรงไหน ตรงนั้นใครวะมองไม่เห็น <laughs> มืดไปหมด เหมือนตรงนี้จะมีคนหนึ่งนั่นไงเห็นเงาแล้ว ใคร นูบเหรอ นูบ ฮะ บล็อกพอดีเหรอไม่ใช่ว่าเมื่อกี้บล็อกไป เหมือนเมื่อกี้บล็อกไปแล้วนะแต่มันจะยังไม่บล็อกที โอเคไอตรงนั้น เก็บยากุซ่าฆ่ายากุซ่าเกตก่อนก็ได้เก็บ ยากุซ่าเกตต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดนตอนเมื่อกี้ทำกลางเยอะจังเลยนะ มาสู้ตัวตัวไม่มีใครมาช่วยแกหรอก โอ้บล็อกได้เหรอ โอ้ยเชสกี้นี่เข้ามาขวางพอดี พุ่งตามแบบติดจรวด ไม่โดน ฟึบ เรียบร้อยเสร็จ ไม่โดน โดน ไม่ ชึบโดนแล้ว คำรามบล็อกไหม บล็อกหรือเปล่าบล็อกตาย ต่อไปเชดกี้มันมีเวลาเหลือแล้ว ต้องเชดกี้แล้ว เพื่อท่านผู้ชมในคลิปสุดท้ายอย่างน้อยก็ต้องมี Last Man Standing ใช่แล้ว หรือเปล่านะแต่ผมตั้งใจจะฆ่าเขาแหละผมไม่เก็บเอาไว้นะ ดูก่อนแล้วกันว่าเขาจะมีฝีมือพอที่ จะอยู่รอดจนถึงจบ Last Man ได้ไหม หรือว่าเขาจะตายซะก่อน ตายตอนจบพอดี ชักอยากรู้แล้วสิเพราะนู่นคนนั้นดูจะเก่งมากๆซะด้วย แต่ผมเดาว่าน่าจะนี่นะ จนจบไอ้นี่เลยอะ จบ Last Man พอดีอะผมฆ่าได้ เพราะมันคงไม่ขนามือผมขนาดนั้นหรอกเล่นมันตั้ง16วัน16วันยังรอดแต่ใช้วิชาสไลด์ย่าได้อยู่ตายแล้วต่อไปนูบ มานูบล่องหนเนาะแต่พลังของอันนี้มันยังเห็นอยู่ อ๋อไม่ใช่ บัตรไม่มีแล้ว ฟึบ โอ้โหอะไรจะยากยากกินขนาดนี้ น่าจะเก่งจริงด้วย จากที่เดาไว้ แต่ไม่ขนามือผมหรอก ซูมแล้วเล่นยากมาก ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้น เป็นหินเหรอ เลือด44แล้วนะ อึ๊บ จะไปไหน ชวึบ จะอยู่ได้นานจริงๆ ใครอยากฟังคลิปตัวเต็มกดไลค์เยอะๆนะครับ Last Man เต็มๆเนี่ย โดยที่ไม่มีผมพูดเนี่ย กดไลค์มากันเยอะๆเลย อย่างน้อยทุกคนกดไลค์ที่คนที่ดูคลิปผม ผมก็มีความสุขมากแล้ว จะทำให้ เอามาละครับ แต่ผมว่าน่าจะอยู่จนในนี่พอดีนะ ตามความคิดของผมอะ เอาล่ะ ฟึบ เรียบร้อย โดน เอ้ย ยังไม่ตายเลือดศูนย์หรือเปล่า ศูนย์ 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 ไม่ปล่อยไว้หรอก อึ๊บ ไม่โดน เอามือกดไลค์เขาจะอยู่ถึง Last Man Standing จบพอดี มานี่ จะไปไหน ไม่โดน ตายแล้ว เอ้า เพลงจบพอดี อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณ